เปิดอยู่สองตัวครับสองแม่
ครับ
นี่สาวแม่แรกครับ
ท้องกับตัวใดครับพ่อ
แสนเพชรครับของน้องเจงโค้มตัวครับ
ครับมีเอกสารบ่ครับ
อันนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเอกสารครับแต่ว่าโค้มตัวเป็นของลุงเจงได้โทรหาน้องเจงได้สบาย
ครับ ครับตัวนี้
แม่จินตลาครับ
แม่กินตาลานี่ความสูงกับ140 139เนาะ
139บวกครับปุ๊กลุกครับแม่ปุ๊กลุก
แม่ปุกลูกนี่ความสูงเราเท่าไหร่ครับ
143ครับการันตีเลยตัวนี้
ตัวนี้143
ท้องครับท้องได้3 เดือนแล้วครับตัวนี้
ท้อง3 เดือนกับพ่อพันธุ์ตัวใดครับ
กับพ่อพันธุ์เพชรอุบลครับตัวเพชรอุบลแหละ
เจ้า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆไปเบิ่งกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เราอยู่กับคุณพ่อรักเนาะครับ
พ่อรักบ้านหนองจิบไว้ครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนี่ยละ
ตำบลซ้ำยางถึง
ตำบลซำยางอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับมื้อนี้สิเปิดจากตัวครับพ่อ
เปิดอยู่สองตัวครับสองแม่
ครับ
นี่สาวแม่แรกครับ ลูกแรก
เบิ่งตัวแรกเลยครับเบิ่งแม่สาว
สาวท้องแรก
สวยๆงามๆย่างหนา
สูง139บวกครับ
อันสิว่า140ก็ได้เพราะว่าเรารับประกันได้139
ท้องครับสถานะท้องได้2 เดือนครับ
ท้องกับตัวใดครับพ่อ
แสนเพชรครับของน้องเจงโค้มตัวครับ
ครับมีเอกสารบ่ครับ
อันนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเอกสารครับแต่ว่าโค้มตัวเป็นของลุงเจงได้โทรหาน้องเจงได้สบาย
ครับ ครับตัวนี้ที่ไปที่มาชัดเจนเนาะ
ครับ
แล้วเป็นควายใส่ได้ครับเนี่ย
ไว้เนี่ยไว้ใส่เพชรอุดรครับใส่
ใส่เพชรอุดรอ่อง
อีสานเขาแต่ว่าคนละแม่กับตัวนั้นอยู่
ครับอ่องคอแล้วก็ชัดเจน
ครับไว้อีสานเขานี่แหละ
เป็น
ใช่งามกับหางพั่ว
แล้วซื้อว่าจังไดครับ
แม่จินตลาครับ
แม่กินตาลานี่ความสูงกับ140 139เนาะ
139บวกครับการันตีที่39นี่แหละ
ครับ ครับประกันไว้
ครับ
แม่กินตาลานี่เป็นควายแม่อ่างแม่เหงา
ไว้ห้องแรกครับ
เราท้องได้จากเดือนแล้วก็
ได้2 เดือนครับ2 เดือน2 เดือนเลยเนี่ย
ครับยางหนาเด้อพี่น้องถ่ายแล้วนี่ก็
ใช่หางเล็บบ่มีหม่องตำหนิครับบ่มีตำหนิเล็บ
ยางงามเลย นุ่มก็สวย
บ้านเขาเอิ้นเล็บ
แม่กินตาลานี่รับประกันท้องบ่ครับ
ครับรับประกันท้องครับ
รับประกันท้องเนาะ หางเราเป็นพวงามงามพี่น้อง หางเงา
ใส่อ่างใส่อีสานเนาะหน้างามครับ
ครับ ไว้ตัวนี้สิให้ลูกเก่งอยู่เพราะว่าเรามีสองกิม
เจ้าแสนเพชรครับท่องอะไรกันได้
ห้องกับเจ้า
แสนเพชรครับของรองเก่งของควายใหญ่
หยังก็เจ้าแสนเพชรของร้องเก่ง ครับ แม่กินตลาสูง139นี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดไว้135,000ครับต่อรองได้เด้อ
135,000เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ครับราคานี่ยังต่อรองได้อีกอยู่ครับพี่น้อง
ครับผมต่อรองได้ครับต่อรองได้
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
090
090
4151
4151
887ครับ
887ครับพอหลักเด้อครับพี่น้อง ครับเบิ่งความสวยความงามของเราแล้วก็ มีแต่อ่างใหญ่ๆ เบิ่งอีกรอบ อัตลักษณ์ควายไทยมาครบเบิด
เล็บทุกอย่างประกันตำนี้ครับรับประกันตำนี้ครับ
ชัดเจน ตาแต้มชัดเจนอ่องคออ่องแขนอ่องขา
ขวัญทุกอย่างมาเบิดแล้วครับตัวนี้
ครับ ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ ครับพอกับตัวที่สองบัน ตัวที่สองแล้วซื้อว่างใดครับ
ปุ๊กลุกครับแม่ปุ๊กลุก
แม่ปุ๊กลูกนี่ความสูงเราเท่าไหร่ครับ
143ครับการันตีเลยตัวนี้
ตัวนี้143สถานะท้องเราเป็นยังไงครับ
ท้องครับท้องได้3 เดือนแล้วครับตัวนี้
ท้อง3 เดือนกับพ่อพันธุ์ตัวใดครับ
กับพ่อพันธุ์เพชรอุบลครับตัวเพชรอุบลแหละ
เจ้าเพชรอุบลรับประกันท้อง
รับประกันท้องครับ
ตัวนี้ก็ตัวบอกไงพี่น้องย่างนา มีตะกวยสองกิม ให้ลูกงามให้ลูกเก่งทุ่มนี่
อันนี้ใส่อุทัยแท้เลยนะ
ครับสายอุทัยเนาะ
ครับ ใส่อุทัย
ลำตัวแล้วยาวความสูง 133 143เนาะ
143 ครับ 143ครับ
143
เล็บรับประกันทุกอย่างนะครับตัวนี้
ความสูงก็ถือว่ามาตรฐานอยู่
ครับ143ครับตัวนี้อ่าง มาเด็ก มาดูนะ143ครับท้องอยู่3 เดือนแม่นบองหันที่ว่าไป
ครับท้อง3 เดือน
ครับ3 เดือนการันตี
กับเจ้ากับเพชรอุบลเนาะ
ครับเพชรอุบลครับ
อ่องคอสามอ่อง
โอ้ยสดๆครับ
ครับอ่องคอเราชัดเจนเด้อพี่น้อง
เริ่มอ้วนเข้ามาแล้วล่ะ
สามอ่องสี่อ่องที่ข้องคอคือคักแต่ว่า
ว่างัน ครับ ทีหลัง
แม่กับพวกลูกนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
16,500ครับ
165,000เนาะ
ครับ
ครับผู้ใดกำลังมองหาควายแม่ใหญ่ๆอ่างๆบ่ผิดหวัง
เล็บเขาทุกอย่างมาเบิดครับตัวนี้ความงาม
ครับตาแต้มหน้าเขาเราได้ลูกจากตัวแล้วพ่อ
น่าจะเป็นลูกสามขาเนี่ยครับลูกสามขาทอง
ครับลูกที่สามคาท้องเนาะ
ครับครับลูกสามขาทองก็ยังสดๆอยู่ครับ
ห้องคอแล้วซีสั้นเหมือนพี่น้องเบิ่งเอา
ละ
ยังสิสูงไปอีกอยู่ได้เนี่ยเนาะ
ครับสูงครับเพราะมันที่เบิดที่ลูกหานะครับความสูงความเนี่ย
100,000เท่าใดเกาะแม่กระปุกลูกนี่
165,000ครับ
165,000เบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
090
090
4151
4151
887ครับ
887ครับโทรมาต่อรองกับพ่อรักเราได้
ครับต่อรองได้ครับต่อรองได้ตลอด24
ครับ เรายินดีต้อนรับทุกคนที่มาเบิ่งตัวเด้อพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงก็ได้
ไว้ในคอกน้ำก็ได้ครับ
ครับไว้ในข้อกระหลายตัวอยู่
ครับ
มักแม่ใดก็มาคุยกับเราเอา
มักดอนมัก
ครับ
สาวน้อยนี่เบิดครับ
สั่นก็ไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ